ผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย เฉพาะกิจประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สองศูนย์ สองศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สองเจ็ด สองเจ็ด รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก หก สองเจ็ด หก สองเจ็ด นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย เฉพาะกิจประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย เฉพาะกิจได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ได้ด้วยจ้า ซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า